ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมารับลมทะเลที่พัทยานะคะ มาดูคอนโดมิเนียมที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆหมาดๆเลยเนทูเรซ่าอาร์ตพัทยาเหนือค่ะ ถ้ามาจากของทางด้านพัทยานะคะ หรือว่ามอเตอร์เวย์ก็ให้ผ่านพัทยาเหนือขึ้นมา แล้วก็จะผ่านโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา หลังจากนั้นให้สังเกตค่ะ จะมี 3 แยกไฟแดง ก็ให้เลี้ยวขวาเข้ามาที่ถนนชัยพรวิถีตรงนี้ได้เลย เข้ามานิดเดียวก็ถึงที่ตั้งของโครงการแล้ว หรืออีกด้านหนึ่งถ้ามาจากทางด้านศรีราชาใช้สุขุมวิทโดยตรงก็ยิ่งง่ายเลยค่ะ เพราะว่าก่อนถึง 3 แยก ก็จะมีทางเข้าโครงการจากถนนสุขุมวิทได้โดยตรงด้วย และบริเวณตรงนี้ก็คือโซนพักอาศัยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตของคุณมีครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะซื้อข้าวของ ไม่ว่าจะทานอาหาร โรงเรียน โรงพยาบาล โอ้สะดวกสบายทุกอย่างเข้าไปดูเลยค่ะ สำหรับที่เนทูเรซ่าอาร์ทพัทยาเหนือนะคะ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมที่มีอยู่ 8 ชั้นจำนวน 8 อาคาร ห้องพักทั้งหมด 1,600 ยูนิตอย่าเพิ่งตาโตค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์ของที่นี่คือ Nature is all round หรือว่าความสุขที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินั่นเอง เพราะฉะนั้นแนวการพัฒนาโครงการของเขาก็จะแบ่งออกเป็นเฟสค่ะ เฟสหนึ่งก็มี 2 อาคาร และในแต่ละเฟสก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางเป็นของตัวเองแยกต่างหาก เพราะฉะนั้นก็จะมีความเงียบสงบความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัย แล้วก็มีความใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้ เพราะว่าพื้นที่ส่วนกลางก็จะมีทั้งส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ fitness room มีมุมนั่งเล่นพักผ่อน มีสวนหย่อม ในล็อบบี้เองก็จะมีมุมนั่งเล่น แล้วก็ Wi-Fi ฟรีในพื้นที่ส่วนกลางด้วย อันนี้คือลักษณะคร่าวๆของส่วนกลางแต่ละเฟสนะคะ โดยในส่วนกลางเฟสที่เราเข้ามาชมกันก็คือเฟสที่ 2 ค่ะ ลักษณะของอาคารนะคะ ยิ่งออกแบบได้ดีขึ้นไปอีก เพราะว่าจะเป็นอาคาร 8 ชั้น 2 ตึกที่วางเหลื่อมกัน เพราะฉะนั้นห้องพักแต่ละห้องก็จะไม่บังวิวกันเองด้วย เดี๋ยวเรามาดูในแต่ละส่วนได้เลยค่ะ มาเดินดูกัน ว้าว วันนี้เรามาดูห้องในแบบ one bedroom พื้นที่ใช้สอยประมาณ 28 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นห้องที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอีกห้องหนึ่งด้วย เพราะว่า การวาง layout ของห้องนี้เขาเด่นมากค่ะ เขาจัดให้พื้นที่ที่สำคัญสำหรับการใช้ชีวิตของเราอย่างโซน living แล้วก็ห้องนอนเนี่ยอยู่ในโซนที่สามารถ take view ได้ทั้งสองส่วนเลย แล้วก็เงื่อนไขการขายของที่นี่นะคะ ก็คือ fully furnished ค่ะ เพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์หลักๆ รวมทั้งเครื่องปรับอากาศ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกบางส่วนเนี่ยทางโครงการจัดให้พร้อมไปกับห้องเลย อย่างเช่นชุดครัวชุดนี้ค่ะ นี่ รวมทั้งตู้เย็นตู้นี้ด้วยชุดครัวนะคะ มีซิงค์ไมโครเวฟก็ได้ มีชั้นวางของข้างบน แล้วก็ตู้เก็บของที่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ และด้านนี้ก็คือห้องน้ำค่ะ เข้ามาดูค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำของเขาออกแบบไว้ให้สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ อ่างล้างหน้าตรงนี้สวยทีเดียว สุขภัณฑ์ แล้วก็ห้องอาบน้ำก็กั้นกระจกไว้ให้แบบนี้เลย นี่ใช้งานได้สะดวกสบาย ดูต่อค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะ เป็นพื้นที่สำหรับวางโต๊ะอาหารชุดนี้ให้ไปด้วยนะคะ รวมทั้งที่ต่อเนื่องกันก็คือโซนของ Living อย่างที่บอก โซฟาตัวนี้โต๊ะกลาง ชั้นวางทีวีด้านนี้นะคะ แล้วก็เป็นมุมที่เห็นไหมคะ สะดวกสบายที่สุด น่าอยู่ที่สุด เพราะว่าอยู่ติดระเบียง นี่ไงคะ เปิดออกมาโหเปลี่ยนบรรยากาศได้ระเบียงกว้างด้วย นี่ค่ะ ในห้องนอนก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่สามารถ take view ได้เต็มที่ เพราะว่านี่ค่ะ ผนังด้านนี้เป็นกระจกเกือบทั้งหมดเลย มีทั้งบาน fix แล้วก็บานสไลด์ที่เปิดระบายอากาศได้แบบนี้เฟอร์นิเจอร์ในห้องนอน เตียงได้ไปนะคะ ยกเว้นฟูก เครื่องปรับอากาศก็ได้ และด้านนี้ทางโครงการเตรียมให้ค่ะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ครบ พร้อมเข้าอยู่ มัวแต่ดูโน่นดูนี่จนเกือบลืมบอกไปเลยค่ะว่า เนทูเรซ่า อาร์ท พัทยาเหนือในส่วนของเฟสที่ 2 เนี่ยนะคะ มีห้องพักอยู่ทั้งหมด 406 ยูนิตค่ะ ก็มีให้เลือกทั้งแบบ one bedroom ที่เราได้เห็นกันมา แล้วก็ยังมี two bedroom ด้วย ขนาดพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 28 ขึ้นไปจนถึงประมาณ 82 ตารางเมตรค่ะ และอย่างภาพทั้งหมดที่เราได้ดูกันไปก็จะเห็นว่า nature is all around นั่นก็คือความสุขที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ การออกแบบการวางผังโครงการ มี Open Space มีพื้นที่สีเขียว เวลาที่เราเข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็รู้สึกสบายผ่อนคลาย แล้วก็ไม่อึดอัด เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานอยู่ในโซนพัทยาหรือว่าใกล้เคียงนะคะ แล้วอยากจะมองหาคอนโดสำหรับการพักอาศัยดีๆ สักแห่งหนึ่งต้องแวะเข้ามาดูที่นี่ค่ะ เนทูเรซ่า อาร์ท พัทยาเหนือ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ